โยกายแซ่บหัวไปน้ำกันในรอบนี้ละกันเด้อจ้าเด้อ เป็นสาวมันหัวใจฟังเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มาเจ้านะให้คือคนมันใหญ่ที่ใจสไตล์ของนางฟ้า ที่ใจ ชีวิตจะเสียจ้าโอฟ้านางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำการยังโดนว่าฉันก็นอนอยู่นะมันควรกลับเมื่อบ้าน ให้มันเป็นคือเจ้าของยังไงจ้า เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูนี่มีออร่ามันหน้ามันโตต้องสมชายาก็ป่าหน้าดูมือกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว อ้าวอันนี้ฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 แต่ว่ายาวยาวว่าผู้เบา นะ มาวันน้องกันแสงสีสันในงานซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหาน้ำมาที่พาเดินแน่ละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  โยกายใส่หัวไปน้ำกันในรอบนี้ละกันเด้อค่ะเด้อ ขอเสียงทีมงานน้องดังๆแน่จ้า เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถึงไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโตต้องสมชายา ผู้เรียกกันมาขยับเข้ามา น้ำฟ้าสีพาย อีกรอบนะจ๊ะ เอาอันนี้ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 แต่ว่ายาวยาวว่าผู้เบาเนี่ยมาวันน้องกันแสงสีสันในงานซอยกันวันนี้หน้าเวทียังหาน้ำฟ้าที่พาเดินแน่ละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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  เอาดอกดอกยาวอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโตต้องสมชายา กะบานาผู้เรียกกันมาขยับเข้ามา น้ำฟ้าสีพาย เอาปวดหวานหวานน้ำกันเด้อจ้ มือสิบนิ้วรัตนาพรผู้ออนไลน์แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจมาฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอแต่แฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยลูกยังคอยแรงใจให้ส่งหารัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมนะ โอ้แฟนจ้าอย่าลืมไม่ฝากใจมาเป็นหมอลำใด ลำได้เขาพูดสอนมาได้ยินอาจารย์ตำนาครินผู้เขียนก่อนลำซิ่งทั้งสอนห้องดอกใส่แขนส่งมาแม่นเดี๋ยวเรียนรอดอกไทยศีลยังได้ลำหากินส่งเรียนกับบอกได้ ศีลยังไหวบุญคุณคู่ผู้อยู่ทรงศีลยังไหวบุญคุณคู่ผู้อยู่ทรงให้น้องร้องเอาไว้แม่นแต่ไตให้สอยแยงเพื่อเห็นแจงเปิดทางวันที่มัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพ่อประคองของผู้ใด แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนบางคนที่นินทา อาชีพหมอลำเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจยังคงสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไปเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่ลืมลา ขอเคียงข้างของใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างของใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามนมองเบิ่งลำลองละวันใหญ่ให้มาถึงถูกนำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาป่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาป่อนให้เงินทองดอกมาผู้พนักก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายถ้าแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนที่ใจขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าของเขาดอกความพาเดี๋ยวลงป่าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมหลอกขอให้หนูยังคง ต้องใจแฟนบ่มีสิ้น ขอบพระคุณมาลัยรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขกันละกันจ้า เสียงปรบมือสวดๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันละกันนะจ้าเด้อ
โอ้สุดยอดจักรราชขอเสียงคนเสียรวยนะพี่น้องจักรราช เห็นบ่เด็กแล้วกำลังสิเตรียมสังกะสีแล้วตอนนั้นพี่น้องมาเด็กขอบคุณความหักแพงนะครับมอบให้สลับนะครับองค์อิงพร้อมกับพ่อโจพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ยังติดหนึ่งมาแรงนะครับกับผลงานเพลง เอิ้นหักนางอีกหน่อยครับ
หากนางเอกหน่อยค่ะ
1 วัน2,200,000วิวแล้วก็ตอนนี้5 วัน4 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกแชร์ทุกเชียร์ทุกกำลังใจกันแล้วกันครับกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับเอิ้นหักนางเอกน้อย